โอกาสนี้ บรรดาท่านพุทธบริษัท ได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้ว สำหรับวันนี้ก็จะพูดต่อเมื่อวันวาน แต่การเริ่มต้นก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกอารมณ์ไว้ ด้วยวิธีการระงับลมหายใจเข้าออก หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นการระงับการฟุ้งซ่านของจิต หรือว่าเราอธิบายกันมามากพูดกันมามากยังไม่ยอมจะพูดซ้ำไม่อยากจะพูดซ้ำ สำหรับวันนี้ก็จะปรารภสองเรื่องของพระโสดาบันกับสกิทาคามีต่อไป เพราะว่าพระโสดาบันกับสกิทาคามีละสังโยชน์ได้เสมอกัน แต่ถ้าว่านี่แต่อาการระงับต่างกัน หมายถึงว่าพระสกิทาคามีนี่มีการระงับ หรือว่าทำโลภะโทสะโมหะให้เบาบางลง สำหรับพระสกิทาคามีเบื้องต้น หรือว่าเรียกว่าสกิทาคามีมรรค นั่นก็ได้แก่ถืออภัยทานเป็นสำคัญ เพื่ออภัยทานที่จะเกิดขึ้นมาได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ถ้ามีอยู่ในใจก็มีแต่ความรักความสงสาร ตัดความอิจฉาริษยามีอารมณ์วางเฉย เพื่อเฉยในอารมณ์ต่างๆที่มันเป็นเหตุทำลายอารมณ์จิตของเรา วางไว้ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา อันนี้ต้องจำ ที่ว่าต้องจำก็เพราะว่า บางทีพวกเราก็มักจะลืมไปเหมือนกัน มักจะไปยุ่งกับจริยาของพวกคนอื่นอันนี้เป็นการไม่สมควรพูดกันมาทุกวันระวังให้ดี อย่าไปยุ่งความเป็นพระให้มันเป็นพระ อย่าทำตนเป็นโจร เป็นเณรจงเป็นเณรอย่าทำตนเป็นโจรคำว่าโจรหมายว่าปล้นความดีของพระพุทธศาสนา ปรับปรุงใจของตนเองเป็นสำคัญ ถ้าทุกคนปรับปรุงใจของตนดีแล้วมันก็ไม่มีเรื่องไปยุ่งกับคนอื่น ไม่สร้างคนอื่นให้มีความเร่าร้อนในการที่ไปเพ่งโทษคนอื่นจงรู้ตัวว่าเราเลวเกินไป นี่จงรู้สึกตัวไว้เสมอ รู้สึกตัวเราเลวมากจนกระทั่งมันขังอยู่ในใจไม่ได้ มันจึงอุตส่าห์ไหลมาจากทางวาจาแล้วไหลมาทาง ทางกาย นี่มันจนกระทั่งมันไหลมาทางวาจาและทางกายนี่แสดงว่าความเลวมันล้นมาจากจิต นี่ข้อนี้ต้องคิดไว้เป็นประจำ อย่าทะนงตนว่าเป็นคนดี ถ้าดีแล้วปากไม่เสีย กายไม่เสีย ถ้าปากเสียกายเสียมันก็เลวล้นไอ้ความความเลวมันล้นมีความดีไม่ได้ นี่สิ่งที่เราจะกันความล้นอาการของล้นจากความเลวมันก็ต้องอาศัยพรหมวิหารสี่ คือมีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาใคร เห็นใครได้ดีก็ยินดีด้วย และมีอารมณ์วางเฉยตามกฎของกรรม ยอมรับนับถือกฎของกรรม และพยายามเพ่งโทษโจทย์ความชั่วของตัวอยู่เสมอ อย่าไปโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่น ถ้าใจมันยังโทษโจทย์ความชั่วของคนอื่นแสดงว่ายังเลวอยู่ ยังมีความอิจฉาริษยาคนอื่นยังเลวอยู่ พูดเสียดสีค่อนแคะบุคคลอื่นยังเลวอยู่ สร้างกรรมชั่วผิดธรรมผิดวินัยมันยังเลวอยู่ นี่พยายามมองความเลวในใจของเราเป็นสำคัญ ถ้าใจของเราไม่เลว เราก็ไม่มีการเพ่งโทษบุคคลอื่น ไม่เสียดสีบุคคลอื่น ไม่ประทุษร้ายบุคคลอื่น นี่อารมณ์แห่งพรหมวิหารสี่มีอยู่ เมื่อพรหมวิหารสี่มีความละเอียดทรงตัวดีจึงจะมีอภัยทานได้ คำว่าอภัยทานเนี่ยมันมีกำลังหนัก คือว่าหนักกว่า พรหมวิหารสี่ธรรมดา พรหมวิหารสี่ธรรมดาแล้วเรามีนี่เรามีจิตเมตตาความรัก กรุณาความสงสาร เรามีรักเรามีสงสารไม่อิจฉาริษยาเขา สำหรับอภัยทานนี่ต้องใช้อารมณ์สูงกว่านั้น เพราะว่าเราต้องให้อภัยกับคนที่สร้างความชั่วให้เกิดขึ้นกับเรา สร้างความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นกับเรา แทนที่เราจะโกรธแทนที่เราจะพยาบาท เรามีจิตคิดให้อภัยในความเลวของเขา เมื่อมีความสุขรู้สึกคิดว่าบุคคลคนนี้มีสภาพเป็นทาส ไม่มีความเป็นไทย คำว่าทาสเป็นคนชั้นต่ำ เป็นพระนักบวชก็นักบวชชั้นต่ำ เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นต่ำ เพราะว่ายังมีจิตเป็นทาสอยู่ยังไม่เป็นไทย อยู่ในเกณฑ์ถูกบังคับบัญชาให้ทำอยู่เสมอ ทาสคน ยังดี ยังมีโอกาสหาความดีมาใส่ตนได้ ถึงแม้ว่าเป็นทาส เป็นทาสของคนดูตัวอย่างนางบุญทาสี เป็นทาสของคหบดี รับใช้เจ้านายอยู่ตลอดเวลาไม่มีค่าจ้างรางวัลก็เป็นทาส แต่ว่านางบุญทาสีก็ยังมีจิตเป็นกุศล มียอมรับนับถือความดีขององค์สมเด็จพระทศพล นายใช้ให้ไปธุระในกิจทางไกล นางก็ทำเป็นจีได้รำกับปลายข้าว ปิ้งแล้วก็ห่อชายพกไปหวังจะไปกินตามทางในเวลานั้นปรากฏองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กับพระอานนท์เดินผ่านมาพอดี นางบุญทาสีมาคิดในใจ ว่าเรา เป็นทาสเขาบางครั้งเรามีศรัทธา เจอพระจะไม่มีอะไรจะถวาย บางครั้งเรามีของจะถวายพระ ก็ไม่เจอพระหาพระยาก วันนี้เราเจอองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากับพระอานนท์ เรามีเป็นจีทำด้วยรำกับปลายข้าวผสมกัน ห่อชายพกมาเราเจ้าของอันนี้ถวายองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาใกล้ นางก็นิมนต์ให้หยุด แล้วแก้ชายพกเอาไปจีมาใส่ลงไปในบาตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใส่ลงไปแล้วนางก็คิดว่าตามธรรมดาพระพุทธเจ้า ย่อมไปฉันในสำนักของพระราชาบ้าง ในสำนักของมหาเศรษฐีบ้างฉันแต่ของดี ในของของเราเนี่ยเป็นของเลวพระพุทธเจ้าคงไม่ฉัน แต่ถ้าว่าอาศัยที่เรามีตั้งใจเป็นกุศล องค์สมเด็จพระทศพลจะฉันหรือไม่ฉันก็ช่าง เราหวังถวายท่านเอาบุญเท่านั้น เมื่อนางคิดแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสี ที่ได้มองดูหน้าพระอานนท์ นี่เขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้พูด พระอานนท์รู้ท่าจึงได้ปูสังฆาสังฆติลง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงประทับที่ตรงนั้น ฉันเป็นจีของนางบุญทาสีในขณะนั้นกลางทางนั่นเอง นางบุญทาสีดีใจเกือบตาย นั่งลงยกมือไหว้พนมตลอดเวลาด้วยความเคารพปลื้มใจอย่างยิ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงฉันเสร็จก็โมทนา เมื่อโมทนาจบนางบุญทาสีก็สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้น นี่แสดงว่าความเป็นทาสของคนคนเป็นทาสคน ถึงแม้ว่าจะไม่มีอิสรภาพเป็นตัวของตัวเองก็จริงแหละแต่ถ้าว่าใจที่อิสระ สามารถจะประกอบความดีจะคิดถึงความดีได้ แต่เราจึงคิดใหม่ว่าสำหรับคนที่เขามาสร้างความชั่วให้สะเทือนใจเรา นั่นเขาเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรมนี้ไม่มีทางที่จะคืนตัวได้ ความเป็นอยู่ของเขาในสมัยชาติปัจจุบันที่เป็นมนุษย์เขาก็มีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความเศร้าหมองจิต เพราะกิเลสมันทำจิตให้สมอง ตัณหาสร้างจิตใจให้เร่าให้เร่าร้อน อุปาทานมีอาการเกาะความชั่วเป็นปกติ อกุศลกรรมทำความชั่วตลอดเวลา คนที่เป็นทาสของกิเลสตายแล้วไม่มีโอกาสจะเกิดเป็นคน แม้จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ยังเกิดไม่ได้ ต้องไปเกิดในอบายภูมิ นี่ถ้าบุคคลผู้ใดทำใจของเราให้เราร้อนด้วยกายกรรมทำด้วยกายก็ดี โดยวิธีกรรมทำด้วยวาจาก็ดี เราจงคิดว่าคนประเภทนี้ เขาไม่ใช่คน คือเขาคือสัตว์นรกในอบายภูมินั่นเอง เราก็คิดว่า ถ้าเราจะไปต่อล้อต่อเสียงต่อเถียง จะกระทำตอบเราก็จะเลวตามเขา เวลานี้จิตใจของเราของเขาจมลงไปแล้วในนรก ถ้าเราตามเขาทำแบบเขาบ้างเราก็จะจมลงนรกเหมือนกัน มันไม่มีประโยชน์ จิตเราก็ระงับความโกรธด้วยอำนาจ ขันติ นุเบกขา นุเบกขาเราใช้ก็ตรงนี้เฉย เขาเลวปล่อยเขาเลวไปแต่ผู้เดียว เราไม่ยอมเลวด้วย นอกจากนั้นก็มาคิดตรงอนิจจังพระพุทโธเอ๋ย นี่ตัวเขาเองมากว่าจะมาเกิดเป็นคนได้นี่มันยากแสนยาก คนที่มีจิตใจประเภทนี้มาจากนรกก่อน เดิมทีมาจากนรก ตกนรกสิ้นระยะเวลาหลายแสนกัป ก็จะผ่านนรกขึ้นมาได้ แล้วก็ต้องมาเป็นเปรตมีทุกขเวทนาอย่างหนัก แล้วก็มาเป็นอสุรกายมีแต่ความหิวโหย แล้วก็ต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีอิสรภาพ ใช้เวลานานแสนนานจึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เขาน่าจะรู้สึกตัว ว่ากรรมชั่วเก่าของเขาที่ทำมันให้โทษอย่างหนัก น่าจะเป็นคนที่มีการกลับใจได้ดี สร้างความดีจากความเป็นคนให้ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม แล้วว่าเขากลับมาหวนลงนรกอีกแบบนี้เป็นคนที่น่าสงสารคนให้อภัย เพราะอะไรเพราะใจของเขาไม่ใช่ใจคนแสดงเป็นใจสัตว์นรก ควรให้อภัยเขาถ้าเราไปต่อสู้กับเขาไปต่อล้อต่อเถียงตอบแทนเขาด้วยการเช่นเดียวกัน อารมณ์ของเราก็จะทรามเกินไป นี่การให้อภัยทานเขาให้อภัยกันอย่างนี้ แล้วก็จำไว้ดีว่าถ้าบุคคลใด ในพระองค์ใดเณรองค์ใดปฏิบัติอย่างนั้นก็พึงรู้ตัวว่า เราจะมานั่งเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานสักกี่แสนปีมันก็ไม่มีประโยชน์เลย กลับจะมีโทษอย่างหนักให้การเจริญกรรมฐานจะมีใจเลว มันกลายเป็นมายาล่อลวงบุคคลอื่นให้หลงผิดคิดว่าเราเป็นคนเคร่งครัดมัธยัสถ์ คิดว่าเราเป็นคนดี นี่อารมณ์ของพระสกิทาคามีเบื้องต้น ถ้าจะกล่าวกันเวทีก็เรียกว่าสกิทาคามีมรรค ยังไม่ใช่สกิทาคามีผล เป็นอันว่าเรากำลังเดินเข้าไปหาความเป็นพระสกิทาคามี อย่าลืม อาการอย่างนี้เป็นพระสกิทาคามีมรรค ทวนต้นสักนิด พระสกิทาคามีมรรคปฏิบัติอาการมาเช่นเดียวกับพระโสดาบัน คือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่เรียกว่ามรณานุสติกรรมฐาน เมื่อรู้ตัวว่าจะตายก็มีความไม่ประมาท คิดว่าตายคราวนี้ต้องดีกว่าการเกิดมาคราวนี้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เราเกิดมาเป็นคนแล้วเราจะกลับมาเกิดเป็นคนอีก ก็ก็ต้องเป็นคนที่ดีกว่านี้ ไม่จะมีสภาวะอย่างนี้หรือไม่เช่นนั้นเราก็ควรจะเป็นเทวดาหรือพรหม ฉะนั้นเมื่ออารมณ์ของพระโสดาบัน และโสดาปัตติมรรค คิดอย่างนี้แล้วจึงพยายามรวบรวมกำลังใจ นึกถึงคุณความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ มั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการ คิดว่าเรามั่นอยู่ในคุณทั้งสามประการนี้แล้วตายไม่ลงนรกแน่ แต่ก็ยังเอาแน่ไม่ได้ มันอาจจะพลาดได้เราต้องปิดอบายภูมิในการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาปัตติมรรค ยังไม่ใช่อารมณ์ของพระโสดาปัตติผล พอถึงพระโสดาปัตติผลอันดับแรกพอจิตเข้าสู่โคตรภูญาณ ในตอนนี้อารมณ์จะเริ่มเข้าจุดยอมรับนับถือกฎของธรรมดา มันจะแก่มันจะป่วยมันจะตายใจรู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดา ไม่มีความหนักใจ ใครเขาจะกล่าวว่านินทาจะสรรเสริญจะเสียดสีอะไรก็ตามรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ไม่ใช่จะไม่มีความไม่พอใจความไม่พอใจมีขึ้นเหมือนกันแต่ระงับได้เร็วไม่โต้ไม่ตอบ เมื่อไม่โต้ไม่ตอบเขาเราก็ไม่ทำด้วย อาการอย่างนั้นเราไม่ทำเห็นว่าเป็นอาการเลว เมื่ออารมณ์จับธรรมดาเป็นปกติอย่างนี้เรียกว่าโคตรภูญาณ เมื่ออารมณ์จับธรรมดาอย่างนี้แล้วอารมณ์อีกส่วนหนึ่งก็จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นโคตรภูญาณเบื้องปลาย เมื่ออารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็ถอยหน้าถอยหลังพิจารณาว่า ความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เราจะต้องยึดคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ยึดศีลเป็นกำลังสำคัญเพื่อป้องกันอบายภูมิ และจิตใจของเราก็มีความมั่นคงในพระนิพพาน ศีลห้าประการจะไม่ด่างไม่พร้อยสำหรับฆราวาส สำหรับพระศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดไม่ด่างไม่พร้อยสำหรับเณรศีลสิบไม่ด่างไม่พร้อย มีอารมณ์รักษาศีลเป็นปกติ จนกระทั่งมีอารมณ์ชุ่มชื่นแจ่มใสการปฏิบัติในศีลในธรรมไม่ต้องระมัดระวัง มันมีการทรงตัวของมันเองมีอารมณ์รักษาพรหมวิหารสี่เป็นปกติ อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล ยังมีความรักยังมีความโลภยังมีความโกรธยังมีความหลง แต่ถ้าว่าไม่ทำแล้วทำไมไม่ละเมิดศีล รักอยู่ในขอบเขตของศีล รวยอยู่ในขอบเขตของศีลโกรธไม่ทำร้ายเขาไม่ฆ่าเขาก็กลัวศีลขาด หลงก็จริงแหละแต่ถ้าว่าไม่ลืมความตายใจมั่นคงอยู่อย่างนี้เรียกว่าพระโสดาปัตติผล นี่การเข้าถึงพระโสดาสกิทาคามิมรรค ก็ยึดพรหมวิหารสี่เป็นสำคัญเพราะพรหมวิหารสี่นี่ต้องมีมาจาก พระโสดาบันแล้วถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ศีลไม่บริสุทธิ์ นี่เข้าถึงพระสกิทาคามิมรรคเราก็มาจับอภัยทานเป็นสำคัญ คิดแล้วมาอย่างเมื่อกี้นี้ ถ้าใจเราเลว คิดถึงใจอยู่เสมอ ใจเราจะไปดูใจคนอื่น ไม่ต้องไปช่วยใครเขาขับเราเขาขัดเขาเกลาเขาขัดเขาเกลาจิตใจของเขา ช่วยตัวเราให้มันรอดก็แล้วกัน ถ้าหากว่าเราดีจริงๆแล้ว เราก็ไม่มีการทำให้บุคคลอื่นให้เราร้อน คนดีนี่มันไม่มีชั่ว เมื่อใจของเราดีใจทรงไปด้วยพรหมวิหารสี่ ใจมีอภัยทาน มันมีอะไรบ้างในจิต ที่เราจะไปคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นทั้งทางกายและวาจาให้เขาเร่าร้อนมันก็ไม่มี เนื้อการอย่างนี้ชื่อว่าเป็นสกิทาคามิมรรค ยังไม่ถึงถึงสกทาคามีผล และเรื่องพระสกิทาคามีผลนี้จะไม่พูดกันวันหลัง ต่อที่นี้ไปก็บรรดาท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา